มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
รุ่น โอ้ยยังเนี่ยนี่ ปลาซิว
ปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อย ก่อนอื่นปลาซิวแล้วก็ มีคนให้กำลังใจเยอะมาก โอ้ยคือบนลงเลยนี่ ปลาคอใหญ่จำไม่ได้เอาใส่ที่ใส่ปลาโลด โอ้ ตัวแรกตัวแรกมาแล้วหนึ่งตัว ปลาคอพอป่น พอปิ้งอยู่ นอนไปเลยสิจ้า
นี่สระว่ายน้ำส่วนตัว
มาอีกแล้ว
ไหนวะเนี่ย
ปลาดุกปลาดุก
ไปหาโต๊ะละ
มึงเมนูต่อไปเมนูต่อไป
ขาดบ่ได้ลงปลาก็ต้องกินต้มปลาพี่น้อง
ต้มปลาเออ
นี่
โอ้
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่
นี่ใส่ใส่ใส่ใหญ่ ใส่ผักกระแยงเด้อพี่น้องเด้อต้ม
เมนูต่อไป
ยังไง
แกงหวาย มาไกลจากบ้านธาตุ
อุ้ยห่อนๆเลยเด้อ
เออ แซ่บแซ่บแซ่บ
พนักงานคนแรกลงเก็บปลาก่อนหมู่พี่น้อง ยังผู้ใดผู้ใดมาฮอด พนักงานคนแรกของเขา ไล่ปลาลงจากขอบบ่อแล้วนี่หน้าที่ไล่ปลาลงก่อนเพื่อปลาขึ้นไปลบครับ ไล่ปลาลง ลงตั้งแต่ยังบ่ทันได้ตั้งสูบพี่น้อง ยังบ่ทันได้ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ขยันเนี่ย วันนี้ได้จ่ายค่าโอทีเนี่ยบ่มีโอทีนะดาวมื้อนี้นะ อ่ะ ขยันแท้ ไล่ลงไล่ลง ไล่ลง อันนั้นละอันนั้นละ อีกตัวนี้ไม่ลงนะกาแฟเนี่ยฮะกาแฟไม่ลงตัวนี้ สังเกตการอยู่ข้างบน อะ อยู่บนบกบ่ นู่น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 ไปไล่ปลาแล้วพี่น้องไปไล่ปลาแล้ว ไล่ปลาเขานาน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 ไล่ปลาลงแล้วเฮ้ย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  นั่นนั่น หาปลาก่อนมูพี่น้อง หาปลาก่อนมู ได้บ่ ได้บ่ วนวนดาววนวนวน หาก่อนมู พร้อมทีมงานโอ้ สแตนบายรอ
มาแล้วมาแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
แห้งแล้วแห้งแล้ว ยังไม่เห็นเจ้าน้องเลย
ไม่มี มีอยู่มีอยู่
เดี๋ยวกำลังจะขึ้นมา มีกุ้งไหม
กุ้งเยอะ
กำลังตัก
ปลาอะไรอยู่ข้างหลังเจ้าเนาะเออ ก็มันเป็นปลาอะไรนะพี่ติ ปลาสลิดแล้วน่ะ ตัวใหญ่มาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
รุ่นโอ้ยยังเนี่ยนี่ ปลาซิว
ปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อย ก่อนอื่นปลาซิวแล้วก็ มีคนให้กำลังใจเยอะมาก โอ้ยคือบนลงเลยนี่ โอ้ คนให้กำลังใจ แล้วเริ่มแล้วเริ่มมีการเชียร์กันเกิดขึ้น
ไม่ได้เชียร์งู งู
งูอะไร
มันไป
สิง
มันไปแล้วอ่ะมันลงน้ำแล้ว
โน่นโน่น
งูสิงงูสิง
รอการลงเด้อตอนนี้ลุ้นงูก่อน
ร้อนอ่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มการจับปลาแล้วจ้า เมือง ผู้เชี่ยวชาญ จากสมุทรปราการ
เดี๋ยวเอาปลาขึ้นตรงนี้เลยเราเชือกมัดเอา
ส่งตรงมาจากสมุทรปราการเด้อ
ดึงกระชังขึ้นเลยมันจะง่ายหน่อย
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
มันไม่กัดเพื่อนมันหรอก มันมีอ่ะโต้มีอะไรอีก
ตักปลาซิวขึ้นมาก่อน
ตักอะไรงู
ตักปลาซิวขึ้นมาหมดวะ
เอาชวิงมาโลดชวิงดีกว่า ชวิงน่าจะซิ่งกว่า
เตรียมอุปกรณ์นะคะหาปลา
มันโดดนะ
อ้าว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เก็บปลายังไงนี่ปลาซิว เก็บปลาซิวก่อน เออ
ดังดงดังดง
เอาผู้เชี่ยวชาญ ส่งตรงมาจากลอสแองเจลิส <laughs> ดูสีผมกับลูก
ฝรั่งฝรั่ง
<laughs> ฝรั่งวะ ระวังระวังปลาดุกปลาดุก
โดนไปแล้วโอ้ย
เออต้องฉลาดต้องฉลาด
อะไรอยู่ตรงตีไม่รู้
เย้ยไม่ใช่ป๋าเปล่า
เอ้า
โอ้นี่นี่นี่
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
ปลาคอใหญ่ มาแล้วตัวแรก
ดูนะ โอ้
โอ้
ปลาโลด ปลาโลด
ตากระทับนี่แค่
โอ้กระจับสองมือนะ
ฮะ
ก็ไม่ต้องสักซูมกับจับสองมือเอา โอ้บ่ได้กินดอกปลาคอ
เดี๋ยวมันก็หมดแรง
จับมือเดียวไม่น่าได้นะ
เอาเกียร์
ปลาคอใหญ่จับไม่ได้เอาใส่ที่ใส่ปลาโลด โอ้ ตัวแรกตัวแรกมาแล้วหนึ่งตัว
ไปไหนหนู
ตัวที่สอง
เดี๋ยวเชือกถึงไหมพี่
ปลาหรืออะไร
ปลาเข้าเก่งเอ้ย
ปลาเข้าเกียง ตอนนี้มี เซียนอยู่3 คนนะเซียน3 คน ปลาคอใหญ่มาอีกแล้วบ่ ปลาคอน้อยปลาคอน้อย
โอ้ นี่เป็นเหล็กดิ
พี่โต้หาได้อีกล็อตแล้วนะจ๊ะ มีแต่ตัวเล็กๆ
เราเน้นมินิมินิก่อน
เราเน้นมินิมินิอันใหญ่ๆ ค่อยหาทีหลัง
ใช่
ชอบมินิ
หาปลาผู้เชี่ยวชาญนี่
ผู้เชี่ยวชาญสุดๆสองคนนี้ เสื้อดำกับเสื้อแดง
มาทางนี้ลูก อ่านเห็นปะล่ะ
เออ
เรียบร้อย โอ้ยได้กับเฮาหนูเอ้ย
เอา
เฮ้ยไปไหนวะ
โอ้ โต้เย็นวะ
ไอ้ว่าทัน
แถม
ปลาคอใหญ่ได้แล้วอีกหนึ่งตัว โอ้ ได้แล้วนะครับ
บนสูงข้างบนนู่น พอดีกินพอดีกิน โอ้ยดาวยาวของหาปลาไปใส่วะ พูด
ไม่มาหาช่วยเลยดาวไปเห่าหนูใช่อยู่
ไปหาหนูเนาะ
ปลาคอยักษ์ได้ไปแล้ว โอ้อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นปลากำลังคืนปลากำลังคืน
ว้า
ได้กระปูคืนมาแล้ว
ตัวเดิมบอกว่า
ไม่ใช่ ด้ามนี้ตัวเดิม
มาแล้วมาแล้วตัวปลาดุก
ดุกดุกดุก
ระวังเด้อระวังเด้อ
นั่นแหละ
เออนั่นละนั่นละนั่นละ
เข้าเลยวะ
นั่นละบ่เขา
โอ้
โอ้ยเนาะ
เข้าดิเออ
เออ
เป็นหมีแพนด้าแล้วครับตอนนี้
ย้อนแสง อ้าวเร็วเร็วเร็วเซียนเหลือสองคน หมวกกับบ่ใส่จักคน
นัดเน่าจังไหน
มาแล้วมาแล้วปลาดุกกับปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกมาแล้ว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 
แถวนี้มันมีปลาดุกหลายเพราะว่าอีพ่อเลี้ยงปลาดุกเนี่ยมันอ่อนอยู่นี่มันมาหาหมูมัน มันมาหาหมูมันอยู่นี่
เอ้ยเออ
โอ้
อ้าว
ย
อ้าวได้ปลาอื่นแทนนะงั้น
ระวังปลาดุกหรือเปล่า
ปลาดุกเฉยปลาช่อน แต่ตรงขาเนี่ยไม่รู้อ๋อ เออปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ เสียวเสียวเสียว เออ
ไปแล้ว
ไปเลยอย่ามาอยู่ตรงนี้มันเสียว
ไปแล้ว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 ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ก็บอกเกี่ยวว่ามันตาหำ ก็เอายี่บะถ้วย
อ้าว
ที่ใดวะ ได้แล้วนี่ไง
ปลาคอพ่อป่น พ่อปิ้งอยู่ นอนไปเลยสิจ้า
นี่สระว่ายน้ำส่วนตัว
มาอีกแล้ว
ไหนวะเนี่ยรู
ปลาดุกปลาดุก
ลงไปหาโต๊ะละ
มาเลย รออยู่ เอา โอ้ยไฮไลท์เยอะว่ะ
ไอ้ดาวกูบ่เห็นมีวะ
ไหนไฮไลท์โอ้ยงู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 ว้าว
ไอ้ดาว
ว้าวติดคัก บ่เห็นดอก เจ้าไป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 ลงมาคือเก้า
เฮ้ย อย่ามาหลาย
ดาวดาวดาวเร็ว
ไอ้ดาวเนี่ยมาอยู่นะ
โอ้ยอีดาว
อ้วนไฮไลท์ไฮไลท์ นอนหาไปเลยหาไม่เจอ
โอ้ดุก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 มันเดดุกดุก
เอาลองตักดูดิ
โอ้ เออฮือฮือฮือมันกัดไปเด้
มันไม่ใช่งูบนบกมันมากัดเลย
เอาขาหวานขามันเห็นอยู่ เอาไหนล่ะ
ช่วงเที่ยงช่วงเที่ยงซุ่มนุ่มกัน รอกินข้าวนะจ๊ะรอกินข้าว
กินน้ำแก้งหวยรอก่อน
กินน้ำเก๊กฮวยรอไปก่อนนะจ๊ะ นู่น
ไปบอกป้าแตมหนึ่งป้าแตมไปยังรีบไปบอก
ได้มาหลบร้อนหลังบ้าน ข้างต้นไผ่ด้วยจ้า แม่ครัวใหญ่ เอาตำบักหุ่ง ไปตะแซบอยู่ โคกแรกบ่เพชรโคกแรกบ่เพชร
จักแซ่บบ่แซ่บ
สาวก็ปี้
มามามา
ไปตะแซบเอาซ่อนไป กินก่อน ล็อตแรก ได้ได้ได้
ซ่อนนะลูกซ่อนไป
เอาซ่อนท่านเนี่ยมึงเมนูต่อไปเมนูต่อไป
ขาดบ่ได้ลงปลาก็ต้องกินต้มปลาพี่น้อง
ต้มปลา
นี่
โอ้
ปลาคอใหญ
ปลาคอให่ญ่
นี่ใส่ใส่ใส่ ใหญ่ ใส่ผักกระแยงเด้อพี่น้องเด้อต้มหม้อใหญ่ๆเลยนี่แล
ต้มหม้อใหญ่ๆต้มหม้อใหญ่ๆ
้ ว อากาศร้อนๆสดของร้อนๆลงไปโลดป่าให้นี่จวด
จวดจวด
ว่า
ไปเมืองหมอข้างๆจวดกว่า
ปลามาซ้อนมาสิ
อ้าวเมนูขาดไม่ได้ก็คือมกปลา
หมกปลาซิวหมกปลาซิวอันนี้เราสิเป็นตะแซ่บเนี่ย
สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอด รอคนกินทีนี้นะไปรับอยู่
ญาติพี่น้องกันเด้อ
หนึ่งมาแต่ไกลจากบ้านธาตุสนับสนุนโดยยายเพศนะจ๊ะ แกงหวาย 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 เชฟยายแสงอันนี้หม้อนี้
มาน้ำมูตัวน้อมา
เออ มากิน มากิน
กินกับเขาเนี่ย
กินมาตักเอาไหมลูก
เออ ตักไปสู่
ยาเสีย
อันนั้นกิน
ตักตัก
ยาเช็ดยาเช็ด เข้าตาเมื่อตีตำ
ยาซีดยาซีดยาซีดบ่
กินหน่อยก็ปี้ก็ปี้
โอ้
ยาชีดยาชีด
ของสาวก็ปี้ของสาวก็ปี้
สาวก๊อปปี้สาวก๊อปปี้ตำให้กินล็อตนี้ว่าไม่เผ็ดทำไมมีแต่อันนั้นวะเนี่ย
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดแค่เปียก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้เมนูสตาร์ท เมนูสตาร์ทเมนูสตาร์ท
กลัวลมหนาวตอนนี้ส้มตำเผ็ดสุดยอด
เขาจะกินตำมะฮุงผุน
ชุดเล็กชุดเล็กอยู่นี่ยังชุดเล็กรอชุดใหญ่เออรอชุดใหญ่อยู่ รอชุดใหญ่มากินข้าวด้วยกัน เออต้มป่า
ต้มป่า
ต้มป่ามาแล้วต้มป่านี่ซุ้ม
ช้อน
พวกเด็กน้อย
ซ้อนซ้อนน้องอยากได้ซ้อนน้องอยากได้ซ้อน เอาซ้อน
ต้มปลาคอ
ซ้อน
หน่อไม้ใส่บักอึ
ลิตเติ้ลอยากได้ซ้อน
แซ่บเป็นไงโอ้โห
โอ
การันตีโดยคน้นี้โนติว
เบิ้งเบิ้งนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรนะนี่
หาแล้วแซ่บก่อน นี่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 
เอาซ้อนอีก ขอแล้วกันอันนี้
มา นี่ เออก็คืออะไร
ต้มปลาเออ
แนวแซ่บของ
ได้เลย
เอามาให้ตอนจิบช้อนแล้ว
ปอดมันบ่นะ
ใส่
อ๋อใส่
ครัวคุณต่อย
สุดยอด
กลัวคุณโต้
กินรอไปก่อน หิวกันแล้ว หิวกันแล้ว
ไม่รอใครแล้ว
เออ ไม่รอใคร เหลือยายๆเดี๋ยวค่อยมากินทีหลังกำลังไปฮับอยู่ เมนูต่อไป
ยังไหว
แกงหวาย มาไกลจากบ้านธาตุ
อุ้ยห่อนๆเลยเด้อ
เออ แซ่บแซ่บแซ่บ
อะไรดูอะไร
ดูอร่อย แล้วกรุ๊ปนี้กรุ๊ปอีกกรุ๊ปหนึ่งน้องกระตา
ตัน ตันเลยมาพี่เอ้ตัน
ล กับคุณยายเตียงอ้าว
ตันมาตัน มาพี่มาหา ตรวจมาเร็วมายายเร็ว
มาแล้ว
ยายแสงนี่ก็ได้
มาหัน มาตัน
มาจ้า กินของข้าวแล้วก็ต้องกินของหวาน ของหวานจากร้านน้องฮานาชาไข่มุกด้วยจ้า นี่มีน้ำลำไยกับของหวาน จะส่งถึงที่มือนี่ เดี๋ยวทีมงานจะชิมก่อน น่าจะแซ่บอะค่ะ ดูสีสันแล้ว
แซ่บสิมันต้องแซ่บ
แซ่บ